สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNeChannel วันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลุยสงคราม Final Boss Return กับ สามชาของเรานะครับ ก็จะมีเป็น Gilthunder Howzer แล้วก็ท่านเกียร์โมนะ โดยในวันนี้ครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นในระดับ Extreme ครับ และแน่นอนผมเป็นสายชิลอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นทีมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ จะเป็นทีมฟาร์มแบบ auto เลยเพื่อนๆ ซึ่งคะแนนที่ได้นะครับ ต้องบอกว่าไม่น่าเกลียดครับ คะแนนได้ถือว่าดีมากๆนะ ผมได้คะแนนสูงสุดอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แต้ม อันดับ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ย้ำอีกครั้งคะแนนอันนี้เนี่ยเป็นคะแนนจากการ auto ล้วนๆเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีตัวละครครบตามผมนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลย แต่ถ้าใครที่มีตัวละครไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำทีมที่ใช้ auto เหมือนกัน เพียงแต่ว่าคะแนนที่ได้เนี่ยมันก็จะไม่เท่านี้นะครับ โดยทีมที่ผมจะมาใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นทีมฮอตฮิตของ top ร้อยเพื่อนๆ สำหรับอันดับหนึ่งกับสองตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องดูนะ <laughs> เดี๋ยวสองคนนี้เนี่ยน่าจะโดนเตะแน่นอนนะครับ ดังนั้นทีมที่เราจะหยิบมาใช้เนี่ยจะเป็นทีมของอันดับที่สามครับ จะมีเป็นทามิเอลแดงนะครับ รูเชล แอล อาร์ Elizabeth แอล อาร์ แล้วก็เอเลเต้สีเขียวตัวล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยครับ สำหรับสามเกลอรอบนี้นะครับ ต้องบอกว่าค่าพลังของบอสเนี่ยเพื่อนๆมันไม่สูงครับ มันค่อนข้างต่ำเลยนะแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น แต้มเท่านั้นนะครับ กับระดับ Extreme นะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆใส่ของจัดเต็มเกิน บอสเนี่ยมันจะตายง่ายมาก แล้วเราเนี่ยก็จะได้คะแนนแบบโคตรน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปสู้บอสนะครับ เพื่อนๆก็ต้องทำการ set up อุปกรณ์นิดนึงนะ สำหรับ setup ที่ผมใช้นะครับ มีอะไรบ้างนะ ตัวแรกครับ ทามิเอลแดงเพื่อนๆสำหรับทามิเอลแดงตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เซตเลือดปกติได้เลยนะครับ แต่สองช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่ใส่เป็นอุปกรณ์ป้องกัน ผมแนะนำให้ถอดออก เพื่อที่ทามิเอลของเรานะครับ จะได้โดนตบง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ สาเหตุที่เราต้องการให้ทามิเอลโดนตบนะครับ ก็คือเอกลักษณ์ของเขาครับ ความใจกว้างแห่งมหาสมุทรอันนี้นะครับ เมื่อตนเองฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยเอฟเฟกต์ความเมตตาจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องทั้งหมดได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต่อมาตัวที่สองครับ ก็คือรูเชล แอล อาร์ นะครับ สำหรับรูเชล แอล อาร์ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ตบแรงเกินไปนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือถอดของสองชิ้นบนเพื่อนๆ และเปลี่ยนมาใช้เป็นของระดับต่ำนะครับ ก็คือระดับ C นะ อันที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ แน่นอนว่าไม่มีการตีบวกอะไรทั้งนั้นนะ ที่สำคัญที่สุดครับ ทุกตัวนะเพื่อนๆ ต้องใส่เป็นเซตเลือดด้วยนะครับ เพราะว่าค่าพลังทีมมันมีผลต่อคะแนนที่ได้นะครับ ดังนั้นเซตเลือดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ สำหรับคนที่ต้องการคะแนนเยอะๆนะ แล้วก็ตัวที่สามครับ เจ้าหญิง Elizabeth ระดับ แอล อาร์ นะครับ เซตอุปกรณ์ให้ทำเหมือนลูเชลได้เลยนะ ก็สำหรับใครที่มีเซตอุปกรณ์แบบไม่ตีบวกนะครับ ก็ใช้ไม่ตีบวกก็ได้ แต่ของผมเนี่ย <laughs> มันมีตีบวกค้างมาอยู่นะครับ อันนี้ผมก็หยิบมาใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าเซตที่ผมใช้เนี่ยมันบวกอัตราคริอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้รีด damage เพิ่มเติมสักเท่าไหร่นะ แล้วก็สุดท้ายเอลเต้ครับสำหรับเอลเต้นะครับ ก็ใส่เป็นเซตเลือดป้องกันปกติได้เลยนะครับ ให้เน้นค่าพลังเป็นหลักนะ ส่วน Support Artifact นะครับที่เราจะใช้กันจะใช้เป็นเซตนี้ครับ เพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้าที่อยู่ในสนามรบหนึ่งคนจำกัดได้ สาม ครั้งนะครับ อย่าลืมไปเอาให้เต็มเลเวลห้าด้วยนะ และอาหารที่กินก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังชีวิตครับ จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยเน้นพลังชีวิตเป็นหลักนะครับ สาเหตุก็เพราะนี่เลยเงื่อนไขที่ได้รับสกอร์เพื่อนๆ ถ้าลองเลื่อนมาดูล่างสุดนะครับ มันจะเพิ่มตามสัดส่วนระดับพลังต่อสู้ของทีมนะ ดังนั้นเราจะต้องทำไงก็ได้นะครับ ให้ทีมเราเนี่ยมีค่าพลังต่อสู้ให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้คะแนนมากขึ้นด้วยนะอ่ะนี่ผมก็ใส่ไปนะครับ และสำหรับลิงก์ support ตัวละครให้เน้นค่าพลังเป็นหลักนะสำหรับลูเชลกับ Elizabeth นะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปใส่ตัวช่วยเพิ่ม damage อย่าง sariel หรือมาเอลนะครับ เพราะเราต้องการทำให้ damage ของ สอง ตัวนี้เนี่ยต่ำที่สุด เพื่อที่จะได้โจมตีหลายรอบแล้วก็เก็บสกอร์ได้มากขึ้นนะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู auto ของทีมนี้เลยนะ ว่ามันจะประมาณไหนนะครับ โอเค มาครับ เดี๋ยวลองดูกัน ก็คะแนนเนี่ยมันจะค่อนข้างแกว่งเพื่อนๆ จะได้อยู่ประมาณ หกพัน บวกลบนะครับ บอกเลยว่าชิลมากครับ คือถ้าใครไม่มีเวลาเนี่ยเพื่อนๆก็จัดตามผมนะครับ แล้วก็ auto ฟาร์มเก็บเหรียญให้ครบ แค่นั้นก็พอแล้วนะ ผมคิดว่าคะแนนที่ได้เนี่ยมันก็เพียงพอต่อของรางวัลแล้วนะ อ่า นี่ครับ มันก็จะ buff ตีอะไรของมัน auto เลยเพื่อนๆ เนี่ยครับ เราถอดของถอด damage ออกนะครับ มันก็ <laughs> มันจะไม่ตายเร็วเพื่อนๆเนี่ย เราจะสามารถโจมตีได้หลายฮิตหน่อยนะ แน่นอนว่าถ้าเล่นเองเนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถใช้เซตแบบนี้นะครับ เพื่อทำเพื่อเก็บคะแนนให้อยู่ใน top ร้อยได้เลยนะ แต่การที่จะอยู่ top ร้อยได้เนี่ยบอกเลยว่าเอาจริงมันคือมันมันใช้ดวงด้วยอ่ะเพื่อนๆมันใช้ดวงแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลานะครับ ส่วนสายชิวอย่างเรานะครับ ก็ auto ไปเรื่อยๆเลยประมาณนี้นะครับ เอเขาก็ทำอะไรของเขาไปเรื่อยๆนะ เราก็เดี๋ยวรอดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเร่ง speed หน่อยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคเรียบร้อยครับมาก็เดี๋ยวลองมาดูคะแนนนะครับว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่นะ อย่างที่บอกไปคะแนนมันค่อนข้างแกว่งเพื่อนๆไหนลองดู อ่านี่ครับรอบนี้เนี่ยได้เพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อย เท่านั้นนะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ฟาร์มเหรียญมาแล้วนะครับอย่าลืมไปกดแลกกันด้วยนะเพราะว่าของรางวัลในร้านค้าเนี่ยมันจะมีจำกัดรายวันด้วยครับอย่างเช่นเหรียญตาประทับนะครับเราจะสามารถแลกได้สูงสุดวันละแค่สี่เหรียญเท่านั้นนะนั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องมากดแลกให้ครบห้าวันนะครับจึงจะสามารถแลกตาประทับอันนี้ให้หมดทางร้านได้นะตรงนี้เนี่ยผมเตือนพิเศษสำหรับคนที่เป็นสายชอบดองนะครับแล้วก็มาแลกวันสุดท้ายนะพอถ้าใครไม่รู้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะพลาดของหลายอย่างเลยนะครับก็สำหรับทีมปั่นคะแนนจบไปนะครับแล้วก็ต่อมาสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีทีมแบบที่ผมแนะนำนะจริงๆเพื่อนๆสามารถใช้ทีมอะไรก็ได้นะครับทีมอะไรก็ได้เลยเพื่อนๆจริงๆใส่ของจัดเต็มแล้วกด auto ได้เลยนะครับเพราะผมเนี่ยก็ไปลองมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมนี้นะครับหรือว่าทีมนางฟ้าปกตินะครับหรือจะเป็นทีมคอมไม่ระบุนะครับแบบนี้เนี่ยทุกทีมเนี่ยสามารถผ่านได้หมดเลยนะแบบ auto นะครับแต่คะแนนที่ได้นะครับมันจะได้ประมาณเพียงแค่ สองพัน ถึง สามพัน แต้มบวกลบเท่านั้นนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็นำข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้นะผมก็หวังว่าข้อมูลอันนี้เนี่ยน่าจะช่วยให้เพื่อนๆชิลได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。